สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 22 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับผมก็เป็นแนวทางของเสาร์อาทิตย์นะครับแนวทางหุ้นนั้นปิดนะครับจะมีแค่รอบ VIP นะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานเช้านะครับผมให้ 8 กับ 2 รูด 8 ผลที่ออก 3 8 2 3 5 นะครับ ในรอบเนี้ยผมเสียดาย 3 ตัวนะครับพี่ๆถ้าเกิด 3 ตัวเนี่ยผมให้ 283 เนาะเนี่ยเรายังจะมานะครับพี่ๆนะครับน่าเสียดายนะครับผม ก็ในรอบนี้นะครับ ใครเอา 8 หรือเอา 2 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 8228 นะครับก็มาในตัวเจาะเนาะแล้วก็ตัวเด่นนะครับมาคู่กันเลย ในรอบเช้า ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 16008 นะครับผมในรอบนี้ก็ ของเรานั้นหลุดในรอบบ่ายเนาะให้ 50 มา 60 ให้ 90 มา 08 นะครับก็พลาดอย่างละแต้มนะครับก็ มาแค่รอบเช้านะครับ VIP เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากนะครับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ สำหรับในรอบเช้าวันนี้วันเสาร์นะครับผมให้ไปที่ 1 กับ 7 นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 12 13 18 72 73 78 3 ตัวให้ไปที่ 172 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ส่วนในรอบบ่ายผมได้ 5 กับ 9 นะครับ 5 กับ 9 รูดไปที่เลข 5 นะครับ 50 56 58 90 96 98 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 958 เมื่อวานนี้ก็ได้ 5 กับ 9 นะครับรอบบ่ายแต่ว่าไม่มาเนาะวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับสลับในรอบบ่าย 58 56 96 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ทุกแนวทางนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ